เออ
เคยวิ่งแล้วสู้ควายไม่ได้
เทพบุตรซาตานครับ นี่สุดสาครสกริมินีปัจจุบันนี้ยี่สิบเก้าปีไปแล้วนะครับ จากบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรครับ เป็นแชมป์ไทยไฟคาดเชือกนะครับในปี สองพันสิบสาม นะครับเอาชนะไซโยกพุ่มพันม่วงวินดี้สปอร์ต
วันนี้บอกเลยนะหน่วยก้านของ Murtazaev นี่หน่วยก้านดีครับ นี่ฮะ
หน่วยก้านดีมีความเป็นมวยครับโอ้โหแล้วได้ใหญ่เหลือเกินครับดูข้างหลังซะก่อนครับคุณผู้ชมครับ
แผ่นหลังเนี่ยไม่เตะซ้ายสวยครับซ้ายธรรมชาติโอ้โหยกแข้งซ้าย
สายหน้าซะด้วยฮะ
เอาละครับเอาละครับ สุดสาครงานหนักแล้วครับยกแรกดูการตั้งการ์ดมวยดีครับ
คือเห็นเขาเตะเห็นเขาเตะอย่าไปกลัวแข้งเขานะครับต้องกลัวหมัดนะครับต้องกลัวหมัดขวานะครับ
นิ่งครับ
Murtazaev นี่อูหมัดขวานี่ต้องระวังครับสุดสาคร
ธรรมชาติเลยครับมวยของรัสเซียนี่ออกหมัดเนี่ยคือเกิดมาก็ต่อยเป็นโอ้โหต่อย แม
โอ้โห่ ต่อยเหมือนมวยสากลอาชีพเลยครับ
ครับ
อุ้ยมีศอกโอ้รอบจัดรอบด้านมากอันตรายแล้วครับสุดสาครครับ
โอ้ นานๆจะเห็น คู่ต่อสู้หักเหลี่ยมของสุดสาครล้มนะ
ครับ
โอ้โหนี่เก็บเฮ้ยเอ้า ยังไงเอ้ยเมา
อุ้ยเมาครับ เมาครับเนี่ยครับ
โอ้ยมี โดนเฮ้ย
พยายามบอกว่าไม่มีอะไรนะครับสุดสาครครับต้องเก็บอาการครับอ้าวเกี่ยวแล้วคืนครับอ่าแล้วครับสนุกแล้วครับแบบนี้ครับ
เปิด
คือเราโดนก่อนนี่สนุกแน่ครับ
เปิดหัวมาอย่างนี้ครับสุดสาครยังเซเซอยู่ครับท่านผู้ชม ยังนี่ยังลอยๆอยู่นะฮะ
ครับ ต้องประคองตัวให้รอดครับตอนนี้สุดสาครเอาอุ้ยดูครับดูหมัดครับ เนี่ยครับไม่ต้องกลัวแข้งครับกลัวหมัดครับ
การออกหมัดของเขาสวยครับออกหมัดยาวแล้วออกแรงด้วยฮะ
โอ้เป็นเนี่ยครับเรื่องของคือ ไม่ว่าจะเป็นคาซักอุซเบย์รัสเซียนะครับ เบลารุสอะไรพวกนี้นี่ต้องบอกว่าเขามีความเป็นมวยไทยสูงมากครับ
แรงถอยไปเยอะเลยครับ สุดสาคร จะแก้ยังไง จะชกอย่างไรครับ
โอ้สุดสาครโดนนับเมื่อสักครู่นี้สาวอิตาลีนี่กรี๊ดเลยครับ
โอ้โหครับ พลาดโดนยังไงครับเมื่อกี้
ต้องประคองตัวให้รอดแล้วก็ยกที่สองเนี่ยมาปรับเกมสู้ครับสุดสาคร ก็มีเสียงตะโกนนะว่าไม่เอาแล้ว
เขา
บัวเอาแล้วบัวเอาแล้ว
เขามีหมัดเหวี่ยงนะต้องระวังฮะ
ครับ
ออกแข้งครับสุดสาครครับ ดีครับนวดไปเรื่อยๆครับ เขาอาจจะแรงต้นครับ
โอ้ดูครับด้วยด้วยความใหญ่นะครับ ตัดขาไม่ลงเลยครับ พยายามบวกหมัดสู้ครับสุสาครครับ ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายแน่ๆครับ
นี่ฮะ เขาจะเหวี่ยงกับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องระวังหมัดเหวี่ยงด้วย เอาละครับออกแข้งดีกว่าครับสุดสาครครับ
หมดยกครับพักก่อนเดี๋ยวกลับผม
อันตรายมาก โอ้โหแสดงว่าแรงมากครับถึงก็เมาหมัดฮะเอาละติดตามมาต่อครับยกที่สองครับ
โอ้ อ่ะส่งใจเชียร์กันหน่อยครับ สุสาคร
สุดสาครจะแก้ยังไง
ต้องวางแข่งกันเยอะครับสุสาครครับ โอ้ไปแลกหมัดไม่ได้ครับ
มือห้ามตกโดยเด็ดขาดครับ
เนี่ยครับคือพยายามจะยกเขาไม่ง่ายนะครับไม่เหมือนกับคู่ต่อสู้คนอื่นครับคนนี้ แต่ด้านของมุตสเยฟนี่ต้องบอกว่าเขาแข็งแรงมากครับแล้วก็หนาปักเลยครับ แข้งซ้ายครับออกซ้ายต้องออกแข้งเยอะๆครับสุสาครครับ
เอาที่ถนัดแล้วครับแข้งนี่ครับ
อ่าเนี่ยครับคือพยายามทำแบบนี้ครับสุสาครครับ กรรมการเตือนนะครับ ลูกยกเมื่อสักครู่นี่ เอาเจอศอกขวาโอ้โหลูกขวางครับโอ้ขวางอยู่เลยครับ
ขวางอยู่ครับแขนใหญ่แขนยาวอย่างนี้ครับ โอ้โหดูกันถีบไม่เกรงใจเทพบุตรซาตานบ้างเลย
<laughs>
โอ้โห
โอ้สุสาครนี่ดูอ่อนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปเลยนะครับตอนนี้คุณผู้ชม
ครับ ลูกถีบหน้านี่ไม่ได้ไว้ลายเทพบุตรซาตานกันบ้างเลยครับ
จะเอาคืนบ้าง แล้วเขารวบรวบ รวบรัดนี่เสร็จสับเลยครับ ดิ้นลำบาก เจอหมัดหนึ่งสองครับสุสาคร
แข้งไปไหนจ๊ะแข้งซ้ายแข้งซ้ายดีครับ
เนี่ยครับต้องออกซ้ายหน้าเยอะๆครับสุสาครครับ
มาอีกครับแข้งอีกครับ
เนี่ยครับ
สองครับดีครับดีครับมาครับ จะออก
ซ้ายหน้าเขาป้องกันลำบากนะคุณสมจิตนะ
ใช่ฮะ
เจอซ้ายคืนครับ ไปโหนเชือกเลยครับ
แม่ลูกนี้เราอยู่แบกขาเขานี่หมดพลังเหมือนกันนะครับ แม่ถ้าเป็นสมัยก่อนไถนาได้เนี่ยแหม
เนี่ยครับ
จะดีมากครับ
กองเชียร์ตะโกนนะครับบอกว่าให้ออกซ้ายหน้าครับด้านของสุดสาครครับ
สายหน้า
คือถ้าเกิดออกซ้ายหน้าบ่อยๆคู่ต่อสู้ ก็ยกบังลำบากครับ
ด้วย คู่ต่อสู้จากรัสเซียเขาบังไม่เป็นด้วยครับเราต้องเตะครับสุดสาครเตะซ้าย ซ้ายครับหนึ่งครับมามา
อ่า นวดไปครับ
ซ้ายครับมามา
นวดไปครับ ไปล้มเองครับเตะเขาแล้วเราล้มเองครับ เจอซ้ายเขาคืนบ้างโมตาสเยฟ โอ้ดูหมัดออกหมัดคมครับ แม่หมัดนี้คล่อมไป
ดูฟื้นตัวช้าครับ แข้งซ้ายครับ ยังลุ้นต่อครับสำหรับสุดสาคร ซ้าย โอ้โหนี่กล้องมาซูมพี่เลี้ยงซูมรูจมูกพี่เลี้ยงได้ยังไงครับเนี่ย แม่หมดยกที่สองครับ
หมดยก ครั้งหนึ่งครับ
ยกสองเองก็ยังดูล่อแร่ครับยังไม่ฟื้นสักเท่าไหร่ครับอ่ะมาดูยกสามยกสุดท้ายครับ ต้องขยันมากยิ่งขึ้นครับสุดสาคร โอ้โหดูขวางเลยครับ
<laughs>
มวยถ้าขวางอย่างเงี้ยโอ้โหชกยากครับเพราะแข็งแรงครับ
ครับ
กล้ามเนื้อแขนก็แข็งแรงมาก
คือถ้าเกิด เจอแข้งซ้ายโต้คืนด้วยขวาครับ ฮุกซ้ายขวาไม่ถึงครับโชคดีไปครับอืมศอกกลับเจอศอกขวาโต้
โอ้โห
โอ้หนักทุกลูกครับโมตาสเยฟ วันนี้นี่
แม่แกขวางเราอยู่จริงๆ
ครับเจ็ดสิบสามกิโลกรัมนะครับโอ้โหเห็นความแข็งแรงของโมตาสเยฟแล้วจะเอาใครไปปราบครับแบบนี้ครับ
โอ้โหแก แข็งแม่แข็งแรงอย่างนี้ต้องเจอเต็งหนึ่งสิครับ ไหวไหม
เต็งหนึ่งอ่าก็ก็เหนื่อยครับเต็งหนึ่งครับเต็งหนึ่งเราเล็กกว่า
เล็กกว่านะเล็กกว่านะ
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งจะใหญ่กว่าครับวันนี้เต็งหนึ่งเจ็ดสิบห้าแต่ว่า แต่ว่าน้ำหนักได้กันครับ
ต้อง ต้องเจอต้องเจอเต็งหนึ่งครับถ้าอย่างนี้
ครับ ต้องเจอเต็งหนึ่งฮะ
เพราะถีบถีบไม่เกรงใจเทพบุตรผมเลย
ครับ คือคือถีบเล็งไปที่ปากเลยนะครับ
ครับ
ยั่วโมโห
อือหือ ถีบใครไม่ถีบถีบเทพบุตรซาตานนี่ผมยอมไม่ได้ต้องเจอเต็งหนึ่งครับอย่างนี้
มีต่อยล่างสลับบนครับโยนเข่าขวามาครับโมตาเซฟ โยนเข่าขวามาครับดูแม่ดูชกแบบสบายๆไปแล้วครับ อ้าวฟันศอกขวาครับ สุสาคร คือถามว่าโมตาสเยฟโดนไหมโดนนะครับเพียงแต่ว่าอาการมวยเขาไม่ออกครับ
ครับไม่มีแผ่วครับ แต่ได้ยินที่พี่เลี้ยงตะโกนมาบอกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
คือเรานะฮะ
เราหมดฮะ
<laughs>
ไม่ได้เขาอะ ไอเรานึกว่าเขาหมดเอาแล้วครับเดินต่อไปครับสุดสาคร เมื่อไม่สิ้นเสียงระฆังความหวังยังมีอยู่โดนถีบแล้วอีกแล้ว
เนี่ยครับ
แม่
แม่เสียเหลี่ยมลูกกำนันครับสุสาครวันนี้ โอ้นี่นี่เฮหมดเลยครับ เอ๊ะเจ้าเจ้าคนนี้นี่คุ้นมากครับ
คุณฮะก็มาอยู่เมืองไทยนี่แหละครับโอ้โหหักหักทิ้งไม่ไหวแล้วครับเทไม่ไหวแล้วครับ เนี่ยศอกศอก
เนี่ยครับ
เอ๊ะทำไมจะให้ดูพี่เลี้ยงด้วยครับผมไม่เข้าใจทีมงานถ่ายทำที่ประเทศจีนฮะ
ก็ ก็ก็อยากให้เห็นพี่เลี้ยงเขาออกอาการขนาดไหน
อ๋อ
ฟันศอกขวาครับดูฮะ โอ้โดนครับสุสาครครับเจอศอกซ้ายเจอถีบ ต่อยลำตัวดูฮะโอ้แข็งแรงมากครับ
ดูกล้ามเนื้อสิครับ อย่างนี้ครับกล้ามเนื้อนักมวยต้องแบบนี้ครับเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าการฝึกฝนมาอย่างดีฝึกอย่างหนักกล้ามเนื้อได้อย่างนี้ถือว่ากล้ามเนื้อถูกวิธีแล้วแข็งแรง ครับทุกอย่างฟิตเฟิร์มหมดครับดูของเราครับแหมวันนี้อาจจะชุหน่อยครับเพราะกินเยอะ นี่ฮะ
<laughs> ผมพยายามหลีกเลี่ยงนะ
ผม ผมเห็นผมก็ต้อง บำรุงเยอะครับบำรุงเยอะไปหน่อยครับดูฮะ
เออ หมดยกฮะ โอ้วันนี้เป็นวันที่เป็นอีกวันหนึ่งอ่ะ
มี มีแต่พี มีแต่พีตาโบ นี่
ฟังผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
谁能获胜呢？
เรียนเชิง หยางหลินแล้วก็เป็กเปรมนัสครับ
来，เอาละครับ ถึงเวลาประกาศผล Ladies and gentlemen, the winner is Islam Murtazaev from Russia.
ก็ เป็นที่เราเห็นนะครับได้หนึ่งนับแล้วก็รูปมวยการออกอาวุธ
本场比赛白方胜，Congratulations, the fighter Islam.
ก็ถือว่าดีกว่าสุดสาครแล้ววันนี้สุดสาครเองก็พลาดโดนนับด้วยแล้วก็
มาคะแนนนะฮะขอบอกว่าคะแนนเนี่ยเฉือดฉิวกันไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ฟื้นฟื้นช้ามากครับวันนี้ครับ
ก็พ่ายไปนะครับสุสาครครับตามภาพตามสายตาแหละครับเก่งครับโมตาซาเยฟคนนี้ เดี๋ยวเจอเต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งรออยู่
อ่าพักก่อนเดี๋ยวกลับมา